การร้องเพลงการเต้นอ่ะหนูชอบมาตั้งแต่เด็กๆ มันจะมีทางเป็นไปได้ไหมที่เราทำในสิ่งที่เราชอบไปด้วย แล้วก็เป็นอาชีพไปด้วยอะไรอย่างงี้ค่ะ สวัสดีค่ะ แป้งนะคะ ชื่อสุนิสาสายหันชัยค่ะ ตอนนี้อายุ 18 ปีค่ะ ถ้าชื่อที่หนูคิดขึ้นมาเองค่ะ ก็คือแป้งไอลีค่ะ จริงๆ ไม่ได้จะเอามาต่อกัน แต่ว่าหนูตั้งชื่อ IG แล้วมันอ่านแบบนี้ก็เลยเขียนว่าแบบนี้ไปเลยค่ะ ก็คนส่วนใหญ่ก็อาจจะคิดว่า ลูกครึ่งหรือเปล่าอะไรอย่างนี้ แต่จริงๆ หนูเป็นชนเผ่าม้งค่ะ ก็คือหนูไม่ใช่คนไทยค่ะ <laughs> อาจจะแบบ พูดแรงเป็นคนแรงอะไรแบบนี้ จริง ๆ หนูไม่ได้อยากจะแรงแต่หนูแค่รู้สึกอยากพูดชอบปั่น <laughs> หนูก็คิดว่าหนูค่อนข้างชิลๆอะค่ะ ก็คนกันเองก็เราไม่เฟก <laughs> จริง ๆ เรื่องการร้องเพลงการเต้นอะหนูชอบมาตั้งแต่เด็ก ๆ ก็คือชอบมากๆ แล้วก็รู้สึกว่ามันก็มีความสุขที่ได้ทำดีก็เลยคิดว่ามันจะมีทางเป็นไปได้ไหมที่เราทำในสิ่งที่เราชอบไปด้วย แล้วก็เป็นอาชีพไปด้วยอะไรอย่างงี้ค่ะ หนูก็เลยคิดว่า มันต้องเป็นไปได้ค่ะ เราต้องมาออดิชั่นแต่ถ้าไอดอลจริงๆเลยชอบพี่ลิซ่าค่ะ คือรู้สึกว่าเขาเก่งอะค่ะ กล้าแบบที่จะแบบจากแดนของตัวเองไป train ที่เกาหลี ซึ่งยังไม่รู้ผลลัพธ์ด้วยซ้ำแล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่หนูชอบคือเขามักจะพูดว่า ให้เชื่อมั่นในตัวเองค่ะ คือกำไลค่ะ ถ้าถามว่ามีความสำคัญยังไงจริง ๆ หนูไม่ค่อยแบบว่าซื้อของหรือว่าเก็บของสะสมอะไรค่ะ ก็เลยเอานี้มาเพราะรู้สึกว่าเราใส่ติดตัวตลอดประจำแล้วก็เป็นของที่แม่หนูให้มาด้วยค่ะ ก็เลยรู้สึกว่าเหมือนมันอยู่กับเรา แล้วมันก็ดูเหมือนจะเป็น แรงบันดาลใจให้เราต่อไปข้างหน้าค่ะ เพราะว่าเห็นทีไรก็รู้สึก นึกถึงคนข้างหลัง ค่ะ